การหาความสุขด้วยตนเองไม่ซับซ้อนแต่ได้ผล หลายครั้งที่มักจะได้ยินคำถามว่า ความสุขของคนเราอยู่ที่ไหน ซึ่งก็ไม่เคยมีใครให้คำตอบได้ หรือแม้แต่มีคนออกมาให้นิยามความสุขกันมากมาย เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูก อันไหนผิดใช่ไหม นั่นอาจเป็นเพราะความสุข เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถวัดได้ว่าใครรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขจากอะไร เพราะมันประกอบไปด้วยปัจจัยแวดล้อมหลายๆอย่างรวมกัน เอาเป็นว่าเรารู้แค่ว่าเราทำอะไรแล้วมีความสุข และทำอะไรแล้วทำให้ความสุขเราหายไปก็พอ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราสูญเสียความสุขไปจากหัวใจเราเอง เพราะอะไร จะทำให้เราแสวงหาความสุขจากหัวใจของเราให้กลับคืนมาด้วยตัวเองได้ง่ายกว่าเดิม จริงไหม ความสุขไม่ว่าจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหน ก็ดีด้วยกันทั้งนั้น บางคนขอแค่เพียงแค่ไม่ทุกข์ก็สุขได้แล้ว ไม่ต้องไปนั่งหานิยามว่าความหมายของความสุขคืออะไร ไม่ต้องไปไขว่คว้าว่ามันจะมาจากที่ไหน ขอเพียงแค่โอบกอดช่วงเวลาที่เราไม่เป็นทุกข์เอาไว้ให้นานๆก็พอ แต่เชื่อไหมว่าความสุขหาได้ไม่ยาก ก็แค่ทำหล่นไว้ตรงไหน ก็ไปหาจากตรงนั้นเท่านั้นเอง ลองมาดูวิธีฝึกฝนตัวเอง ให้เป็นคนไม่มีความทุกข์ด้วยวิธีการเหล่านี้ อาจทำให้เราได้คำตอบว่าเราจะหาความสุขได้จากที่ไหน ข้อที่หนึ่ง ลองเป็นคนธรรมดา อย่าเป็นคนสำคัญ หากเราลองฝึกตัวเองให้เป็นคนธรรมดาที่ตัวเล็กๆเข้าไว้ หมายถึง อย่าให้ความสำคัญกับตัวเองมากจนเกินไป อย่าไปวนไปเวียนมากับความรู้สึกของตัวเองจนเกินเหตุ ลองกวาดสายตามองไปรอบๆ แล้วจะเห็นว่าบนโลกใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายให้เราได้ทำ ให้เราได้สนใจ และได้ใส่ใจ ตัวเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ดังนั้น อย่าไปให้ความสำคัญกับความรู้สึกตัวเองมากนัก เราอาจทำถูกบ้าง ผิดบ้าง ก็ถือซะว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราก็เป็นเพียงคนคนหนึ่ง ไม่ได้วิเศษหรือเหนือไปกว่าใคร หากคิดได้แบบนี้ เมื่อทำผิดพลาดหรือผิดหวัง เราจะทำใจได้ว่าใครๆก็ผิดพลาดกันได้ ไม่ต้องมานั่งทุกข์อยู่ เอาเวลาไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด แล้วเริ่มต้นทำใหม่จะดีกว่า ข้อที่สอง หัดเป็นคนสบายๆ อย่าไปบ้ากับความเพอร์เฟกต์ จงจำเอาไว้ว่าความสมบูรณ์แบบมันไม่มีจริง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ให้เว้นที่ว่างให้ความผิดพลาดบ้างก็ได้ ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องไร้ที่ติ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ทำอะไรแล้วไม่เคยพลาด ไม่เคยมีใครทำอะไรแล้วไม่มีที่ติ คนที่ไม่มีที่ติ คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย พยายามคิดว่าคนเราจะทำผิดบ้าง ถูกบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เพียงแค่เมื่อผิดพลาดแล้ว ก็จำเอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจ ไม่ให้ทำผิดซ้ำอีก เมื่อไม่พลาดซ้ำ ความทุกข์เดิมๆก็ไม่เกิด เท่านี้ก็สุขได้แล้วจริงไหม ข้อที่สาม พูดให้พอดี คิดทุกคำที่พูด การคิดทุกคำก่อนที่จะพูด และอย่าพูดทุกคำในสิ่งที่คิด นั่นคือสิ่งที่สมควรทำอย่างยิ่ง หากอยากใช้ชีวิตแบบสบายๆ มีความสุขในการดำเนินชีวิต ถ้าอะไรที่คิดว่าไม่ดีก็อย่าไปพูดมาก ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิด เราไม่สามารถรู้ได้ ทางที่ดีไม่ต้องพูดจะดีกว่า หากไม่มีความจำเป็นจริงๆ ควรนิ่งเอาไว้ ดังสุภาษิตโบราณที่มีเอาไว้สอนใจว่า พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง คือเงียบไว้อาจจะดีกว่าพูด ที่สำคัญยิ่ง การพูดถึงคนอื่นในทางเสียหายด้วยยิ่งแล้วใหญ่ ไม่ควรทำ เพราะทำไปก็มีแต่ทำให้จิตใจเราตกต่ำลง อารมณ์ก็จะขุ่นมัว อย่าลืมสิว่าคนที่พูดจาไม่ดี แม้ว่าจะดูฉลาดแค่ไหนก็ตาม แต่พูดถึงคนอื่นในทางไม่ดีแล้วล่ะก็ เชื่อเถอะว่าคนคนนั้นย่อมหาความสุขได้ยาก เพราะใจเขาไม่สุขนั่นเอง ข้อที่สี่ รู้จักธรรมชาติของการใช้ชีวิต สุข ทุกข์ มีเวลาของมัน เวลาเกิดความสุข ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป และเวลาเกิดความทุกข์ จะได้รู้เช่นกันว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเช่นกัน คิดเสียว่าไม่มีเรื่องราวหรือเหตุการณ์อะไรอยู่กับเราไปจนวันตาย อย่าไปคิดมาก อย่าไปเสียเวลากับบางสิ่งนานเกินไป อย่ายึดติดกับบุคคล อย่ายึดติดกับวัตถุ ไม่มีอะไรอยู่ยั่งยืน ทุกอย่างมีเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา คิดง่ายๆ ก็คือเราต้องหัดเป็นคนที่ปล่อยวางเป็น ทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายเข้าไว้ แล้วจะสุขใจ ไม่ช้าเราจะสัมผัสได้ว่า ความสุขหาได้ไม่ยากเลย ข้อที่ห้า เข้าใจชีวิตมนุษย์ว่าต้องถูกนินทา อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน ประโยคนี้ใช้ได้ตลอดกาล การที่เราถูกคนอื่นพูดถึงในทางที่ไม่ดี หรือเรียกว่าถูกนินทานั้น ให้เราคิดเสียว่าเรายังมีตัวตนบนโลกใบนี้ อย่าลืมสิว่าพระพุทธเจ้ายังถูกนินทาได้เลย นับประสาอะไรกับคนธรรมดาอย่างเราเรา ลองคิดดูดีๆ ว่าถ้าเราห้ามตัวเองไม่ให้นินทาคนอื่นยังไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าจะไม่มีใครนินทาเรา ถ้างั้น อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ ไม่ต้องไปตีค่าราคาสร้างคุณค่าให้คำพูดไร้สาระเหล่านั้นของคนอื่น ส่วนตัวเราเองก็ฝึกตนเองไม่ให้นินทาคนอื่นจะดีที่สุด การฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสุขแบบง่ายๆ ที่แนะนำไป อาจฟังดูเบสิกมากๆ แต่ลองคิดดูสิว่า เราทำได้แล้วกี่ข้อ และที่เหลืออีกกี่ข้อที่ยังทำไม่ได้ ฝึกให้เป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายๆ กับทุกสิ่งรอบตัว ขอบคุณกับทุกสิ่งที่ตัวเองมี ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี และมีความสุขได้ในทุกๆวัน